ต่อไป ทุกคนดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วใช่ไหมครับ ดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะครับไฟล์ผมจะมีสองโฟลเดอร์หลักๆสไลด์ที่ผมใช้ผมไม่ได้ใช้ใช้สไลด์เป็นหลักนะจะมีไฟล์ พี ดี เอฟ อยู่ชื่อว่า Microsoft Excel Handout เนี่ยก็ก็เอาไว้ดูทีหลังแล้วกันนะครับเราใช้ไฟล์ Excel เป็นหลัก จะมีสองโฟลเดอร์ จะมีสองโฟลเดอร์ โฟลเดอร์เราเลือกนะครับ Finish คือผมทำเสร็จแล้ว แต่รหัสผ่านยังไม่บอก รหัสผ่านยังไม่บอกนะ ดูไฟล์โฟลเดอร์ที่สองแล้วกันครับโฟลเดอร์ที่ชื่อ Workshop ทุกคนดับเบิลคลิกเปิดโฟลเดอร์นี้ขึ้นมาครับ
อาจารย์ส่งเข้ามาให้ใหม่ได้ไหมคะ
ได้ครับ ผมไปแล้วนะครับ คนที่พูดกับผมเมื่อกี้ชื่อว่าอะไร ชื่อชื่อชื่อจริง เช็คชื่อไปด้วย
กุลรัตน์ค่ะอาจารย์
จะให้คะแนนเพิ่ม ชื่ออะไรนะ
กุลรัตน์มีศรีค่ะ
อืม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  อยู่ในรายรายชื่อไหมหรือว่ารายชื่อส่วนส่วนเพิ่ม
อยู่ในรายชื่อค่ะอ๋อส่วนเพิ่มค่ะอาจารย์
อ๋อส่วนเพิ่มไม่ได้พิมพ์ออกมา โอเค อ่ะคนที่เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ คนที่เปิดไฟล์มาแล้วนะครับมันจะตะกุกตะกักหน่อยแหละ แรกแรก แรกๆแล้วก็เดี๋ยวมันก็ค่อยๆไป ค่อยๆไป ใครอยู่แถวลำลูกกามาเรียนกับผมได้นะพรุ่งนี้ หรือบ่ายนี้มาก็ได้ บ้านผมกว้างอยู่ นั่งได้ประมาณสิบคน เหงาคุยคนเดียวเหงา อ่ะแล้วข้อนี้ double click นะครับไฟล์แรกขึ้นมานะครับ unit หนึ่ง important ที่เขียน basic หนึ่งนะ นะครับ unit หนึ่ง คือ basic ที่สำคัญใน Excel แล้วครับ double click ขึ้นมาครับ double click ขึ้นมาเสร็จรหัสผ่านคือเลขหนึ่งสี่ตัวนะครับ หนึ่งสี่ตัวคือหนึ่ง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 อย่าลืมเปลี่ยนภาษานะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็กด เปิดขึ้นมานะครับรหัสผ่านเปิดไฟล์นะครับหนึ่ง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  ในโฟลเดอร์ที่ชื่อ workshop นะครับ Excel ไฟล์ workshop นะ นะครับเปิดไฟล์แรกขึ้นมา unit หนึ่งนะครับรหัสผ่านคือเลขหนึ่ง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  ใคร เปิดไม่ได้บอกผมนะ เปิดไมค์บอกผมนะ คือไม่เห็นไง ถ้าอยู่ในคลาสจะให้ยกมือแล้วเราจะมองเห็นทั้งหมด เออกลัวไปช้าอยู่เหมือนกัน อ่ะเปิดขึ้นมาแล้วนะครับก็เป็น course outline ใน Excel ผมพิมพ์ไว้นะครับรหัสผ่านเลขหนึ่งสี่ตัวนะหนึ่ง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  นะครับผมถือว่าทุกคนเปิดได้แล้วแล้วกันนะครับ เวลาโน้ตนะครับ short note แนะนำให้โน้ตในไฟล์นี้ Excel เพราะว่าอย่าไปจดในกระดาษเลยมันจดไปเดี๋ยวกระดาษไปนั้นก็จะหายไปจากโลกนี้ เพราะฉะนั้นเวลาทำแล้วก็โน้ตในนี้แหละ โน้ตในนี้แหละนะครับ